ฮัลโหล วันนี้นะคะเราก็มาช้อปปิ้งกันแบบงงๆมาก เพราะว่า
ซื้อ prop
เราจะไปเดินป่าค่ะทุกคน
ซื้อของเดินป่าเต็มไปหมด
แล้วคืออะไรรู้ไหม ไม่ได้มีข้อมูลอะไรก็คือเดินเข้า North Face ก่อนเลยจ้า แล้วก็
ซื้อทุกอย่าง
จัดรองเท้ากันคนละคู่ชุดกันคนละชุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทาง ไปไหนคะพูดค่ะ
ไปเชียงใหม่
เออ เดี๋ยวมาดูเราแกะกล่อง unbox กันว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ ไปกันเลย
สวัสดีครับ
เรา มาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ ต่อจากเมื่อกี้ก็คือเราไปช้อปปิ้งกันมา
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยมารวมกันนะคะว่าเราหมดเงินกันไปเท่าไหร่ เพราะว่าเราเริ่มสตาร์ทใหม่หมดเลยอุปกรณ์เนาะ
ซื้อ prop เรียกว่าซื้อ
<laughs>
prop อย่าไปเรียกเลยว่าซื้อ
เออ
ซื้อเขาเรียกอะไรนะอย่าไปซื้ออุปกรณ์ใช้งานไม่น่าจะใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มถุงแรกกันเลยนะว่า คือจริงๆอ่ะเราซื้อของสามรอบ คือรอบแรกอ่ะมิ้นไปกับพี่จิน
อืม
คือเราคือเราซื้อรองเท้าก่อน รอบสองคือมิ้นไปคนเดียว และรอบสามคือเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถุงแรกกันค่ะว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้าง
โอเค ก็ต้องเป็นรองเท้าก่อนใช่ไหมรองเท้า
ใช่ เพราะว่า mission แรกของเราอ่ะ คือเราจะไปปีนเขา โอเค มาถึงอันแรกเลยนะคะ ขอเล่าก่อนว่ามิมอ่ะ ไปหาทุกยี่ห้อเลยนะ คืออะไรรู้ปะเป็นผู้หญิงเท้ายาวแล้วก็คือไม่มีไซส์จ้า ต้องใส่รองเท้าผู้ชาย พอเป็นรองเท้าผู้ชายที่ไซส์เล็กสุดอ่ะ ก็ไม่มีของ แต่ว่าเราไปจบที่แบรนด์นี้ค่ะ แต่แดน นี่คือรองเท้านะคะที่เราได้มาคือจากแบรนด์นี้ค่ะ The North Face นะคะ อันนี้คือรองเท้ามิมนะ นี่ น่ารักไหม
มันชื่อรุ่นอะไรนะ อ่านสิอ่าน
ชื่อรุ่นอะไรอ่านสิ นี่คือรองเท้านะคะ ที่เราได้มา นี่สีม่วงนะคะ ก็พื้นเป็นสีม่วงสีเหลือง น่ารักมาก คือเห็นแล้วชอบเลยอ่ะ
Vectiv Taravel Street
ว้า
อืม
คือพี่ที่เขาแนะนำนะคะ ก็บอกว่าให้มิมอ่ะ เดินนวดที่บ้านหน่อย เวลาไปเดินจริงๆ ก็จะได้ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ น่ารักมากเลย นี่ มียี่ห้ออยู่ตรงนี้นะคะ ปิดหน้าตัวเองแป๊บ โฟกัสไหม ยี่ห้ออยู่นี่นะคะ นี่
มันเป็นการผสมผสานของของอะไรนะ แบบ street
อืม
กับ hiking
เออ
เพราะพื้น hiking จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นนะเห็นนะ
ใช่ แล้วก็นี่คือของมิมนะคะ
เป็นแบบ
คือถุงเท้าของมันนะ เป็นคนชอบแบบว่า ถ้าซื้อรองเท้าแล้วอ่ะ จะต้องซื้อถุงเท้ามัน เห็นไหม เออ นี่มีสามคู่สามสีนะคะ แล้วก็อันต่อไปคือของพี่จินนะคะ ของพี่จินนี่ ตึง
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก หุ้มข้อด้วยอ่ะ
ผมเลือกเป็นรองเท้าหุ้มข้อนะ
อ่ะ
ชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นอะไรคะ
ชื่อรุ่น Vectiv Explorer
เฮ้ย Exporis
Exploris Mid
Mid
Future Light
Future Light แล้วก็วันแรกที่เราไปซื้อนะคะ เราก็จะได้บัตรสมาชิกมาด้วยนะคะ นี่ อืม เก็บ
ซึ่งบัตรสมาชิกนี่เขาเขาลดแหละลดลดสิบเปอร์เซ็นต์หรอสิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าเปอร์เซ็นต์
สะสมสะสมยอดซื้อด้วยแล้วก็มี
อ๋อเหรอแล้วแล้ววันนี้ได้สะสมปะ
discount ด้วย ใช่สะสม แล้วก็เป็นส่วนลดไงคะ
โอเค โอเค
ต่อไปนะคะ วันที่สองก็คือ มิมไปเดินคนเดียว แล้วมิมก็ไปเดินที่สาขาฟิวเจอร์ แล้วมิมก็ได้หมวกมาค่ะ
หมวกสีแบบกากีอะนะ
น่ารักไหม
ไม่ใช่สีกากีเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
สีเขียว
สีเขียวขี้ม้าสีสีทหารนะ
อันนี้ อันนี้คือมิมซื้อให้พี่จินอ้า
ซาฟารี
มอบมงตื
หมวกแบบหมวกซาฟารีอะ
น แล้วก็ของมิมเป็นสี coral นะคะ แบบนี้ น่ารัก อันนี้คือหมวกของมิมนะคะ แล้วนี่ก็คือหมวกของพี่จิน แต่ว่ามิมอะด้วยความที่เป็นคนซื้อมิมก็ได้มาสองใบคือ อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นของยี่ห้อ North Face เหมือนกัน นี่ทุกใบนะคะ ก็คือของ North Face หมดเลย
คือเราจะไม่ใส่ไนกี้อาดิดาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหม
ไม่เรามีแล้ว
อ๋อไม่ใช่สำหรับทริปนี้
ดูดิ มันน่ารัก นี่นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ลูกขึ้นไป ปึ้ง
อืม
เออ ไม่รู้อะเราว่ามันน่ารัก
อันนี้ต้องแบบเปิดเปิดแบบเปิดเปิด
อันนี้เราต้องปล่อยผมปะ
จริงๆเห็นในในแบบเขามีมีแบบสี two-tone ด้วยนะ
โอเค วันที่สองแข่งกันช้อปปิ้งนะคะ หมวกสามใบผ่านไปจ้า แล้วก็เมื่อกี้เลยนะคะ สดๆร้อนๆก็คือ เราไปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าของเยอะมาก
ไปซ้ำไปซ้ำ
อืมไปซ้ำนะคะ เราก็เลยจัดนี่เลย
prop คือเราจะมีเขาเรียกอะไรนะนอกจากที่เราจะไปเดินแล้วเราจะไปเก็บเลมอนฮะในสวนเลมอนนะ
ใช่
ไม่บอกว่าเป็นที่ไหนให้ตามเข้าไปดูเอง
เออ นี่ค่ะ เสื้อยืดนะคะ เผื่อว่าเราเอาเสื้อกันหนาวไปแล้วเราเดินร้อนเราก็จะถอดออกนะคะ เป็นเสื้อยืดตัวนี้ อันนี้ของมิม อืม ต่อไปของมิมอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่เลยเป็นเสื้อ hoodie นะคะ เป็นเสื้อที่มี hood แบบนี้ สีเหลือง นี่ให้ดูด้านหลังก็มีโลโก้ The North Face ด้วยนะ
คืออันนี้เสื้อเก็บเลมอน
นี่
เพราะว่าเราอ่ะซื้อสีเลมอนมา
ใช่ อืม แล้วก็อะไรรู้ไหม กางเกงเดินป่าอันแรกของเราเลยคือสีนี้จ้า สีครีมครีมอ่ะเธอ
สีครีม
น่ารักมากเป็นขายาวนะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบ skinny หมดแล้วค่ะ ต่อไปเป็นของพี่จิน
ต่อมาดู ไซส์สามสิบสี่
โอ้
แสดงว่าเอวไม่ได้ใหญ่มากนะจากจากสมัยก่อน
อืม นี่ อันนี้เสื้อแขนยาวพี่จินก็จะมีโลโก้ The North Face ตรงนี้ด้วยนะคะ อ้าวหันไป
คือความความดีงามของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
คือเราจะบอกว่า เอ้ย ไปดูใส่อะไรก็ได้เดิน
เออ
ไม่ไม่จริง
ไม่ได้อ่ะ
กางเกงนี่นะครับ เวลาเราอยากจะแบบใช้จังหวะที่มันยืดอะกางเกงมันยืดนะ
อืม อืม
แต่ตอนที่ที่เราแบบว่าอยู่ปกติอะ
เออ
มันก็เหมือนกางเกงปกติ
มันก็เหมือนทั่วไป
ใช่ แต่เวลาเรามีการ movement อะไรเงี้ยมันยืดตามสรีระเรานะ
อืม คือว่ามันแบบใส่แล้วสบายอะเวลาเราเดินเราก้มเมื่อกี้ก็คือนั่งยองยองก้มอ้าขาฉีกสุดอะไรสุดก็แบบเออโอเค
อืม มันโอเคมันยืด มันจะไม่มีอาการแบบว่ามาแควกให้เจ็บปวดใจบนกลางป่ากลางเขาแน่นอนนะครับ
เอออะไรแบบนั้นนะคะ ของมิมอ่ะจะไม่มีสกรีนตรงแขนนะคะ ของมิมจะเป็นสกรีนด้านหลัง ข้างหลังฮูดจะเป็นอันนี้ แต่ของ
ซึ่งตอนแรกอะผมมันไม่ชอบเลย ไอ้ไอ้อะไรเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ย
แต่อันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์เขาไง
เหมือนแบบว่า สปอนเซอร์ฟุตบอลหรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช
พอ
่
พอเขาบอกว่าเป็นการอะไรนะอนุรักษ์
อะไรนะ เออรีไซเคิลนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นรีไซเคิลผมก็อ๋อโอเค
เออ มันก็อืมได้
แบบนี้สนับสนุน
อันนี้ก็คือเสื้อคู่ของเรานะคะ โชว์หน่อย ตื้อๆ เอ้ย อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าเก็บเลมอนนะคะ
เก็บเลมอน สีเลมอน
เธอก็ไม่บอกเขาหมด เขาต้องรู้หมดว่าเราจะไปเก็บเลมอน
เขาไม่รู้หรอกที่ไหน
<laughs> ยังไม่หมดนะคะ มาต่อกันที่เป้นุ้งค่ะ เป้นุ้งมิมก็คือจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย
ไม่ใช่สีคอลอหรอ
ไม่ใช่ สีพิงค์
สีพิง
สีพิงค์นะคะ ก็จะมียี่ห้อตรงนี้นะ แล้วก็เป็น
มันชื่อรุ่น มันชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นอะไร
Borealis
โอ้โห ยากแล้ว
Borealis เงี้ยมันก็จะแบบ
นี่เดี๋ยวสะพายให้ดู เอ้ย แกะก่อน แกะก่อนนะ
อันนี้มันก็จะมี support ตรงหน้าอกนะครับ
ใช
ก็คือสายคาดอกกับ
่
support เอว สายคาดเอวนะ
ใช่เลย
มันค่อนข้างโอเค
มีคาดเอวด้วยนะคะ
อ้าว คาดไม่ถึง
ไม่ใช่ <laughs> ปรับอยู่ <laughs> หลายอ่ะ โอเค นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องให้ใส่ขวดน้ำตรงนี้สองข้าง น่ารักมากเลย
แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราไปช็อปมาวันนี้ก็คือ
อืม
ขวดน้ำนี่แหละ
<laughs> เออ ใช่
เราหยิบขวดน้ำมาดูกัน
โอเค ขอถอดเป้แป๊บ และนี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่เราซื้อกันมานะคะ เพราะว่าเราจะไปเดินป่าใช่ไหม เราก็จะขาดน้ำเย็นไม่ได้
ใช่
อืม
เพื่อความสดชื่น
เออ โอ๊ย เรามาบังหน้าเราทำไมวะ
ก็อันนี้ของเธอไงบังบัง
<laughs> ดูดิ บังมิดเลยอ่ะ
บังพอดีไง
ยี่ห้อ
สแตนลีย์
สแตนลีย์นะคะ เป็นรุ่น Never Leak Mug เหรอ
อืม Never Leak มา
อ่านว่า อะไร Never Leak Mug นะคะ นี่ ตึงตึงตึงมาแกะ ของพี่จินยี่ห้ออะไรคะ
ของผมเลือกเป็นเยตินะครับ
อ่ะโชว์ เยตินะคะ นี่
ชื่อรุ่น Rambler ละ Rambler มันไม่มันไม่มันไม่เนี่ย
มั่วจริงๆ
มันไม่โฟกัส Rambler สิบแปด ออนนะ Bottle
อืมของมิมกี่ออน
ยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ยยี่สิบออน
ยี่สิบออนอืม อ่ะ แกะก่อน
ก็โดย standard นะ ที่ผมถามคนคนขายมา เขาบอกว่ามันใช้ประมาณ ยี่สิบ ถ้าถ้าเกินยี่สิบอ่ะ ในการแบกใส่กระเป๋าเป้อะมันจะใส่ไม่ได้ใช่
มันหนักเกินไปอ่ะ
แล้วมันก็หนักเกินไป
อันนี้คือ standard ที่เขาแนะนำเรานะคะ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วการใช้งานจริงอ่ะเป็นยังไงก็ ก็อยู่ที่ว่า
นี
ใครถือ่ใครเอาไปใช้อะไร
นี่คือของมิมนะคะ
อะดูซิสิบแปดกับยี่สิบ
ยี่สิบ เออ เท่ากันเลยอ่ะ ดูไอ้นี่อ้วนกว่าด้วย
ใช่แต่ตัว ตัวอันนี้ดูสูงกว่า
อืม
ตัวสแตนลีย์ดูสูงกว่า ส่วนตัวเยติจะดูเตี้ยกว่าแต่หนากว่า
ก็เหมือนเจ้าของเลยนะคะ อันนี้ก็จะดูอ้วนๆ
อืม
ของมิมจะมากับหูอันนี้นะคะ ให้เราหิ้วได้นะ น่ารักดีอะเหมือนใส่เข็มขัดเลย แต่ว่ามันก็สามารถแกะออกได้ด้วยนะ อืม
ส่วนที่ผมเลือกเป็นหูแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเวลาอยู่มันอยู่ในเป้อะแล้วเราดึงอะดึงออกจากด้านข้างอะเราดึงจากหู
อืม ใช่
เราจะดึงเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย
อืม อืม ดึงปุ๊ดออกมา
ใช่
สำหรับการรีวิววันนี้ คือ เราจะบอกว่าเราเสียหายไปเยอะมากเลยกับการเริ่มต้นประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สำหรับทริปที่เราจะไปนี้ รวมทั้งหมดนะคะ ที่เราซื้อไปทั้งหมดเนี่ย อืม
ก็ประมาณนี้ ตึง
ติ้ง
ขาดไม้โพ แต่คิดว่ายังไม่ได้เดิน
เอ้ยยังไม่ใช้อืม
ยังไม่ได้เดินแข็งแรงขนาดนั้น
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่จะเริ่มต้นเดินป่า เริ่มต้นแคมปิ้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันก็ไปด้วยกันได้นะ ก็คือค่อยๆซื้อ ค่อยๆหา หรือว่าใครมีงบเท่าไหร่ก็ดูตามกำลังของตัวเองนะคะ แต่ว่าเราชอบแบรนด์นี้นะคะ เราก็เลยจัดแบรนด์นี้แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูค่ะ
เอ่อเซลล์เขาดี คนขายเขาแนะนำดีใช่ครับ
อืม น่ารักมาก ชื่อพี่ตานะคะ พี่ตาบอกว่าทำงานอยู่ที่นี่มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
สิบ สี่ปีแล้วเขาว่างั้น
สิบสี่หรือสิบเท่าไหร่เออนะ
สิบสี่ เออ ประมาณนั้นนะ
แล้วก็ประทับใจมากเลยนะคะ
ก็แนะนำแนะนำ
อืม
ค่อนข้างแนะนำเยอะ เราก็เลยโอเค
อืม อืม
ให้ความไว้วางใจกับ กับการแนะนำ มันก็เลยเป็นความประทับใจที่เราแบบเลือกแบรนด์เขาประมาณนี้
ใช่ เราอยากกลับไปซื้ออีกนะคะยังไงก็ขอบคุณพี่ตาสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะ
เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ โอเคสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรารีวิววันนี้ครั้งแรกเลย
อือฮึ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
เอามาให้ดูจ้า
อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะ
อ่า
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ช่อง Mimrattanapond ไม่เกี่ยวอะไรกับสุจินเลย
โอ้สุจิโน่ นี่ชอบหมวกไหมที่เขาซื้อให้เอามาใส่ดิ
ชอบชอบเหมาะกับชุดสีดำอ่ะเนี่ยนะสีดำกับเนี่ยเหมาะ
อื ม โอเค บ๊ายบาย